คำสั่งศาลรัฐธรรมนูญให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะกระตุ้นม็อบประชาธิปัตย์คึกคักขึ้นมาอีกครั้งแต่สภาพของม็อบที่อยู่ในสภาวะผีบุญหรือพวกที่ชอบอ้างตัวเป็นผู้วิเศษเหนือคนธรรมดาทั่วไปทำให้ข้อเสนอของคนเหล่านี้ไม่ได้รับการยอมรับนะคะติดตามบทวิเคราะห์เรื่องนี้จาก DNN FOCUS ค่ะ
DNN FOCUS เรื่องไม่เอานายกผีบอก ม็อบประชาธิปัตย์กลับมาคึกคักอีกครั้งหลังศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้การเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะ โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบกบฏเริ่มพามวลชนเดินขบวนเรียกร้องนายกนอกรัฐธรรมนูญตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ทั้งที่ประเทศไทยได้ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่า นายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มีที่มาตามระบอบประชาธิปไตยในรอบกว่าสองทศวรรษ ไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องการทุจริตโกงกินที่คนเหล่านี้ใช้เป็นข้ออ้างของการรัฐประหารในทุกรูปแบบได้ หลังการรัฐประหารรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นายอนันต์ปัญญารชุนถูกเชิดขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้รับฉายาว่าผู้ดีรัตนโกสินทร์ พยายามบริหารงานภายใต้ภาพลักษณ์ของความโปร่งใส แต่ก็มีข้อครหาเรื่องการขายหุ้นโรงกลั่นไทยออยล์ให้บุคคลในตระกูลจาติกวณิชในราคาเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มีการเสนอซื้อ สิบห้า ปีถัดมาพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีก็ถูกเชิดขึ้นมาเป็นนายกคนดีหลังการรัฐประหารรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อยู่ในอำนาจได้เพียงหนึ่งปีนายกคนดีก็ต้องพับฐานกลับไปด้วยข้อหาครอบครองที่ดินเขาใหญ่เที่ยงผิดกฎหมายแม้อัยการจะมีคำสั่งไม่ฟ้องเพราะเห็นว่าขาดเจตนาก็ตาม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ประเทศไทยเคยมีกบฏผีบุญโดยนายศิลาวงศิลป์ประกาศตัวไม่ขึ้นต่ออำนาจปกครองบ้านเมืองชักชวนให้ชาวบ้านเข้ามาอยู่ในอำนาจปกครองของเขาและตั้งเมืองอิสระขึ้นทางภาคอีสานเพราะไม่ยอมรับการปกครองของเผด็จการในขณะนั้น แต่การเรียกร้องนายกนอกรัฐธรรมนูญและสภาประชาชนของม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งกลับตาลปัตรกับประวัติศาสตร์การต่อสู้ทางการเมืองในอดีตที่เรียกร้องโหยหาประชาธิปไตยทำให้ถูกสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขนานนามม็อบกลุ่มนี้ว่าผีบุญรศสองร้อยสามสิบสองเพราะมีการสร้างวาทกรรมคนดีคนมีคุณภาพมีสติปัญญาเหนือกว่าคนอื่นและชักชวนให้คนเหล่านั้นก่อกบฏกับรัฐแต่มีเป้าหมายไม่แตกต่างจากการรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า คำว่าผีบุญในพจนานุกรมฉบับอาจารย์เปลื้อง ณ นคร หมายถึงคนที่ตั้งตัวเป็นผู้วิเศษจอมปลอม ส่วนในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิต หมายถึงผู้ที่อวดคุณวิเศษว่ามีฤทธิ์ทำได้ต่างๆอย่างผีสางเทวดาทำให้คนหลงเชื่อ และเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับพฤติกรรมพูดอย่างทำอย่าง ไม่เคารพกฎหมาย เอาแต่ใจตัวเองของม็อบประชาธิปัตย์ผนวกกับผลของการเชิดทั้งผู้ดีและคนดีของผีรัฐประหารทั้งสองครั้งหลังสุด ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่า ไม่มีหลักประกันใดๆ รับรองได้ว่า นายกที่มาจากการเลือกของผีจะดีกว่านายกซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชน ในขณะที่ม็อบประชาธิปัตย์ในปัจจุบันมีสภาพเป็นเพียงผีบุญ จึงไม่มีความชอบธรรมใดๆ ที่เจ้าของอำนาจประชาธิปไตยที่แท้จริง จะต้องให้การยอมรับนายกผีบอก